สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองค่ะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะเซียนซองมีแนวทางต่องวดค่ะสำหรับเลขรัฐบาลไทยของพ่อเซียนสองห้องมาฝากค่ะ คุณพ่อคุณแม่ จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามเนาะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางดีๆ ของทางช่องบุญนำโชคนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทางช่องบุญนำโชคนะคะกะมีแนวทางเลขลาวเนาะก็ฝากถึงผู้ใดนะคะที่สนใจในแนวทางเลขลาวนะคะ หรือว่าหาแนวทางเลขลาวอยู่กับฝากเข้าไปเบิ่งแนวทางของทางช่องบุญนำโชคได้เลยนะคะ วันนี้นะคะทางช่องเรานะคะมีแนวทางเลขลาว มาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เลือกหานะคะ เลือกเบิ่งเลือกหานะคะ ทั้งหมด 6 สำนักด้วยกันนะคะ คือเบอร์ทั้ง6สำนักคุณพ่อคุณแม่จักเซียนซองจะว่าจังไดนะคะกับฝากคุณพ่อคุณแม่เขาไปหาเบิงได้เลยนะคะสำหรับผู้ใดที่มักในแนวทางเลขลาวเนาะอ่ะคลิปนี้นะคะเซียนซองจะมาเว้าถึงแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะของเซียนสองห้องค่ะ พอเซียนสองห้องนะคะเพิ่นก็เป็นเซียนเลขลาวอีกหนึ่งท่านนะคะของทางช่องบุญนำโชคมือนี้พ่อเพิ่นก็ปล่อยแนวทางเลขลาวให้กันนะคะ อยู่ในคลิปร่วมนะคะสำหรับฝีมือการคำนวณนะคะ เบิ่งจากเลขลาวของพ่อเซียนสองห้องเนาะเดินดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ งวดวันพุธที่ผ่านมานี่ เข้าทั้ง3โตเข้าทั้ง2โตนะคะ3ตัวแตกนะคะ แล้วก็ตัวจับคู่ก็เข้านะคะ แห้งโตวิ่งโตลูดนี่พลาดยากนะคะสำหรับพ่อเซียนสองห้องเนาะถือว่าฝีมือการคำนวณของพ่อบ่ธรรมดา แล้วมือนี้นะคะพ่อเพิ่นกะได้ปล่อยแนวทางเลขรัฐบาลไทยต่องวด คือจังที่บอกนะคะพ่อเพิ่นเป็นเซียนคำนวณเนาะ เลขออกปุ๊บนะคะพ่อสามารถคำนวณได้ปั๊บนะคะ แล้วก็เอามาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้เลยนะคะบ่ต้องรีรอบ่ต้องรอนานเลยว่าซั่นได้แล้วนะคะสำหรับชุดต่องวดของพ่อเซียนสองห้องนะคะเดี๋ยวเซียนซองโชว์ให้เบิ่งแล้วก็อธิบายไปพร้อมๆกันเลยเนาะคุณพ่อคุณแม่จะได้บ่งงนะคะนี่คือแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะ ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ของเซียนสองห้องค่ะ งวดนี้พิเศษนะคะ เพราะเซียนสองห้องมีหลักหน่วยมาให้คุณพ่อคุณแม่พิจารณาด้วยนะคะ พอเซียนสองห้องบอกว่าคำนวณแล้วว่าสั่นงวดนี้ได้หลักหน่วยมา3โต มี3มี4มี5ว่าสั่นเด้ ได้โตประกบมา2โตนะคะโอ้ยคือเว้าคือหยังไข่เซียนสอง <laughs> เอาพูดภาษากลางดีกว่านะคะว่าโตนี่คืออย่างสักอย่างนะคะตลกเจ้าของคุณบอกคุณแม่ขอพูดภาษากลางนะคะแต่พูดไปพูดมาก็อาจจะตกคันแทนานิดนึงนะคะก็ ฝากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะมองข้ามไปนะคะ ตัวประกบนะคะพ่อเซียนสองห้องบอกว่าได้มา2ตัวนะคะในงวดนี้นะคะตัวประกบก็คือ7กับ8นะคะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่ชอบวิ่งชอบรูดนะคะอยากได้ตัววิ่งตัวรูดของพ่อนะคะงวดนี้นะคะพ่อเฮ็ดออกมาแล้วได้7กับ5คุณพ่อคุณแม่ เนาะ งวดนี้นะคะพ่อเซียนสองห้องนะคะให้เลข3ตัวมาแค่2หางเท่านั้นนะคะ เลข3ตัวก็มี473แล้วก็385นั่นเองค่ะ ส่วนเลข2ตัวนะคะเลขจับคู่นะคะชุดเน้นมีทั้งหมด6หางนะคะแล้วก็ชุดกันอีก2หางนะคะชุดเน้นก็มี73 74 75 83 84 85ค่ะ ชุดกันนะคะกันไปที่43แล้วก็54นั่นเองค่ะ ในส่วนเลขจับคู่นี้นะคะพ่อเซียนสองห้องบอกว่า ชอบมากไปที่เลขติด7นะคะชอบมากก็คือชอบไปที่73 74แล้วก็75ค่ะ อันนี้คือตัวชอบส่วนตัวเนาะของพ่อเซียนสองห้องนะคะ เซียนซองวงกลมแดงๆไว้ให้แล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ถ้ามักในแนวทางของพ่อเซียนสองห้องในงวดนี้เนาะ สำหรับพ่อเซียนสองห้องนี้นะคะ เลขชุดนี้นะคะสำหรับเลขสูตรคำนวณที่พ่อปล่อยออกมาต่องวดในทุกๆงวดนี้ พ่อจะบ่มีการเปลี่ยนตัวเลขนะคะคุณพ่อคุณแม่ สูตรคำนวณที่ปล่อยออกมาในต่องวดนี้ก็คืออยู่จังสี่เลยนะคะจะบ่มีการเปลี่ยนตัวเลขเพราะว่า พ่อบอกว่าคำนวณแค่รอบเดียวพ่อนะคะคำนวณได้ตัวใดก็คือตัวนั้นเลยนะคะจะบ่มีการเปลี่ยนเนาะ แต่บางงวดนะคะพอเซียนสองห้องนะคะเพิ่นจะมีโค้งสุดท้ายมาให้โค้งสุดท้ายนี่นะคะของพ่อเซียนสองห้องเนาะ พ่อเพิ่นนะคะอาจจะไปได้โตดีโตเด็ดนะคะเลขดีเลขเด็ด ก็เลยจะเอามาฝากคุณพ่อคุณแม่ หรือบางเที่ยนะคะบางงวดนะคะก็จะเป็นความฝันดีนะคะเอาเลขชุดนี้ไปเสี่ยงเบิ่งแล้วนะคะฝันดีนะคะพ่อเพิ่นก็จะมี ชุดโค้งสุดท้ายให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งเนาะเดี๋ยวเซียนซองตามให้แน่นอนนะคะว่างวดวันที่16สิงหาคมนี่ พ่อเซียนสองห้องนะคะเพิ่นจะมีโค้งสุดท้ายบ่แล้วโค้งสุดท้ายเนี่ย จะเป็นฝันดีนะคะ หรือว่าโตดีโตเด็ดนะคะ ที่พ่อไปได้มาสิเป็นจังใดก็ฝากคุณพ่อคุณแม่คอยติดตามไว้นำเนาะยังเหลือเวลาอีกหลายมื้อคุณพ่อคุณแม่กว่าจะถึงเลขรัฐบาลไทยอีกงวดหนึ่งนะคะ ในระหว่างนี้เฮากะเบิ่งแนวทางไปเรื่อยๆนะคะ เก็บข้อมูลนะคะ ผู้นั้นให้อันนี้มาผู้นี้ให้อันนี้มา เดี๋ยวใกล้ๆโค้งสุดท้ายเนาะเฮามาวิเคราะห์ใส่กันว่าตัวใดค่อยสิเป็นตะคือนะคะ อ่ะเดี๋ยวโชว์ตัวเลขอีกรอบนึงเนาะหาคุณพ่อคุณแม่ จดยังบ่แล้วนะคะ แคปบ่ทันนะคะ นี่ ย้ำอีกรอบนึงนะคะสำหรับ แนวทางชุดนี้นะคะ คือแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะ ของพ่อเซียนสองห้องนะคะ คุณพ่อคุณแม่เซียนซองจะย้ำจักหน่อยเนาะเพราะว่าพ่อเซียนสองห้องนี่เพิ่นเป็นเซียนเลขลาวนะคะ หลายท่านหลายคนก็จะได้ยินชื่อพ่อนะคะ ทุกๆจันทร์พุธศุกร์นะคะ ก็อาจจะสับสนว่า อันนี้เป็นแนวทางไทยหรือลาวเนาะจังสินะคะ อันนี้คือแนวทางเลขไทยเด้อ 16 สิงหาคม 2566 จ้า นะ ชัดเจนนะคะสำหรับแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะ ชุดต่องวดนะคะของพ่อเซียนสองห้องนะคะ ตัวเลขก็งามก็คิดว่าสิถึกใจคุณพ่อคุณแม่หลายท่านหลายคนอยู่นะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะกับบ่มีหยังแล้วนะคะเซียนซองกะ ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ ที่รับชมรับฟังคลิปนี้จนจบคลิปนะคะ และก็คอยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้เซียนซองเนาะและก็บุญนำโชคนะคะ เดี๋ยว แนวทางหน้าเนาะก็ ฝากคุณพ่อคุณแม่คอยติดตามไว้คือเก่านะคะ ก็จะเป็นแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะ ชุดต่องวดของแต่ละเซียนคือเก่านะคะก็ คอยติดตามเบิ่งเนาะว่าจะเป็นแนวทางของผู้ใดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนสองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณค่ะ